ดีจังผ่านเพจแล้วผ่านเพจมันได้เงินเยอะกว่าไม่ใช่เหรอเปิดเพจอะ ใช่ไหมพี่สัญญามาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง I am Muslim. สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันนี้ อยู่ มาหาดื่มน้ำก่อน ทักทายขอติดตามให้กำลังใจนะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ได้ไหมเน็ตได้ไหม สวัสดีค่ะแขกค่ะแวะมากำลังใจจ้าขอบคุณมากค่ะแวะผ่านไป ผ่าน ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยน Wi-Fi แล้วเปลี่ยนเป็นอีกกล่องนึงแล้ว เปิดบ้านเขียนไว้ก่อน รีบลืม มุสลิมอ๋อ ค่ะ อ่าได้ไม่ค่อยหมดค่ะได้นิดหน่อย สวัสดีค่ะนี่ก็มดอีกมดจะกัดไหม ตอนนี้เน็ตเป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหม เขียนใส่ปฏิทินไว้ก่อน ว่าจะทิปไลกี่วันแล้ว วันนี้ยี่สิบแปดเนาะ อุตส่าห์เลือกนั่งแล้วก็เลือกแบบ มันมันมีกล่อง Wi-Fi อ่ะหลายจุดมันเป็นแมนชั่นเนาะยายทิพย์เลือกแล้วยายทิพย์ก็อุตส่าห์แบบ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ ถ้าไม่ได้จริงๆที่จะออกให้ ต้องกลับใหม่ ต้องเข้าใหม่ แต่วันนี้ไม่ได้ไปเช็ค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อ่า โปรไฟล์ ชื่ออะไรเนาะอ่านไม่ออกทีเนี้ย ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยน Wi-Fi แล้ว เปลี่ยนเป็นอีกกล่องนึงแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากอุดรนะคะ จากค่ะ จากอุดรจักใครเข้ามาเนาะ เน็ตใช้ได้ไหมเนี่ย คุณใครเข้ามา ถ้าไม่ได้เลยยายทิพย์จะได้ลงแล้ว สงสารเพื่อนๆฟังไม่รู้เรื่อง ตัวเองก็ ไลฟ์ไปมันก็ไม่เปิด ค่าการ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะ เปลี่ยนเปลี่ยน Wi-Fi แล้ว เปลี่ยนเป็นอีกกล่องนึงแล้ว ไม่ได้ยินเสียงเลย โอ้ยขอตัวก่อน เสียงไม่มีเลย เจ๊ทิพย์ขออนุญาตออกดี สวัสดีทักทายค่ะ ไงลองเปลี่ยนดู เมื่อกี้ใช้อีกอันนึงแล้วก็เดินมาหลังบ้านแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว มันเป็นกล่องกล่องอะค่ะ เราไม่รู้ว่ากล่องไหนมันจะแรงแต่วันนี้รู้สึกมันอ่อนทั้ง เขียนใส่ปฏิทินไว้ก่อน ว่ายายทิพย์ไลฟ์กี่วันแล้ว วันนี้ยี่สิบแปดเนาะ คุณณรงค์อิเล็กทรอนิกส์ เจยูน สวัสดีค่ะ ที่อื่นร้อนไหม บ้านยายทิพย์แบบแดด แดดแบบ เปรี้ยงเลยนะคะ เพื่อนๆใคร อยู่บ้านไหมวันนี้ มีใครแวะมาไหมเนาะไปเที่ยวกันหมดหรือเปล่าเนี่ยวันหยุด มุสลิมอ๋อ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆจะลงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มดอีกมดจะกัดไหม ตอนนี้เน็ตเป็นยังไงบ้างคะ โอเคไหม ผ่านแต่ในเพจจ้าโอ้ทำเพจด้วยเหรอพี่ ไหม เอาทำไม อ๋อทำไมมันขึ้นเป็นสอง เขียนไว้ก่อน แล้วก็เมื่อคืน เมื่อคืนแม่วัวยายทิพย์ สวัสดีค่ะคุณ ชา ชา พาเที่ยว ขอขอ ขออีกทีดีขึ้นไหมตอนนี้ มองเห็นอยู่แล้วแหละถ้ามันไม่ถ้ามันสะดุดเนาะ เสียงขาดขาดค่ะโอ้ย นี่จะทำยังไงกับ กับไวไฟ เดี๋ยวที่จะทำยังไงกับเน็ตดี เปลี่ยนที่นั่งสัญญาณมันแรงแล้วนะมันไม่ดีใช่ไหม ไม่ใช่จะได้ออกไปแล้วเข้าใหม่เหมือนเมื่อวานเหรอเมื่อวานออกไปเข้าใหม่แล้วได้ผลอยู่นะ ไปนะคะสวัสดีค่ะ ลงอิเล็กทรอนิกส์ เน็ตไม่เสถียรค่ะโอ้ย ถ้าไม่ได้จริงๆที่จะออกให้ ต้องกลับใหม่ต้องเข้าใหม่ แต่วันนี้ไม่ได้ไปเช็ค มากพอไม่มีฝนก็ร้อนทันทีเลยค่ะเสื้อ เปียก ทั้งวันน่าจะขึ้นเกลือแล้วมั้งเพราะเราทำงานเนาะ ที่อื่นร้อนไหมบ้านยายทิพย์แบบแดด แดดแบบ เปรี้ยงเลยนะคะ ยายทิพย์เข้าใจถูกไหม สัญญาณเน็ตไม่ดีอีกแล้วเหรอคุณพี่เอาอีกแล้ว บ้านละที่ ใกล้ๆที่เคย นั่งนี่แหละ คุณดวงใจแม่แวะส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะ ถ้าหลุดก็คือ หลุดนะเดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยวยายทิพย์ลองเดินไปดูค่ะ แวะส่งใจค่ะคุณพี่สาวเน็ตยายทิพย์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ เปลี่ยนที่แล้วเมื่อกี้นั่งอยู่ที่หน้าบ้านตอนนี้มานั่งหลัง แต่มันแย่เลยใช่ไหมคะ ไปนะคะสวัสดีค่ะ ลงอิเล็กทรอนิกส์ เน็ตไม่เสถียรค่ะโอ้ย มี ค่ะ อ่าได้ไม่ค่อยหมดค่ะได้นิดหน่อย สวัสดีค่ะ หน้าจอที่ยังพูดตามอยู่นะ ปกติถ้าเน็ตไม่ดีมันจะ มันจะปากค้างอ่ะ เอ้าทำไมผ่านเพจก่อนเฟซอ่ะ ในเพจนี้พี่ต้องโพสต์อะไรไหมยายทิพย์ไม่รู้เลยเรื่องเพจเนี่ย เขียนใส่ปฏิทินไว้ก่อน ว่ายายทิพย์ไลฟ์กี่วันแล้ว วันนี้ยี่สิบแปดเนาะ ไม่ได้เลยใช่ไหม เพื่อน